ขายหมดแล้ว นี่ครับ เห็นกบทะเลนะครับ นี่ครับอาหารทะเลนะครับปลามงหรือเปล่าไม่รู้ครับน่าจะเป็นปลามงนะครับ ทูน่าป่ะครับ นี่ครับแม่ค้าสวยครับ อันนี้ลูกอะไร อ๋อกะปิ <laughs> กะปินะครับ ไป เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับร้านอื่นนะครับแต่อาหารทะเลช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ น่าจะสายๆกว่านี้หน่อยนะครับ นี่ครับหมึกดอง ว่าจะไปซื้อ พริกแกงนะครับว่า เพื่อจะไปผัดนะครับ แต่ยังหาร้านเก่าที่เคยซื้อไม่เจอนะครับ
แล้วเรา
ไปทางไหนล่ะ ตลาดเจ้านี้ น้อยครับคนของขายน้อย อาหารทะเลสดๆไม่ค่อยมีเลยนะครับ มาแวะซื้อน้ำพริกกันนะครับ พริกเป็นพริกแกงนะครับ ถุงเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ กิโลละ
50 บาท
โอ้อันนี้พริกเนี่ยพริกพัดอ่ะ
พริกแกงผัดได้
เอาให้ถุงหนึ่งครับ
เนี่ยกะปิอ่ะ
ม50ใช่ป่ะ
ดูปลา
ครับซื้อน้ำพริก กะจะไปผัด
ปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับกะว่าจะซื้อปลาหมึกด้วยซื้อกุ้งด้วยนะครับ อาหาร ทะเลค่อนข้างจะน้อยครับวันนี้ปกติมันจะเยอะมากเลยครับ ไปออกเถอะ บ่ค่อยมีเยอะเลยอ่ะ
ครับ
นี่ครับจะมีหัวปลาใหญ่ๆด้วยนะครับ
ปลาไหมคะปลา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  พรุ่งนี้เราไม่แน่นอน สินค้า แล้วก็ค่อย
นี่ครับ ตลาดแห่งที่สองนะครับโอ้โหปลาอย่างไรเนี่ย
ปลามง
ปลามงโอ้ที่เคยซื้อตอนนั้น เหนือเยอะเยอะ ครับเราเดินตลาดแห่งที่สองนะครับ ช่วงแรกๆเป็นตลาดกระบี่แต่นี้ก็เดินมาตลาด ก่อนถึงพังงานะครับ นี่ครับน้ำพริกครับถูกๆนะครับ50 บาทนะครับ โอ้โลละ80ภาษา มีแต่พืชผักแล้วครับ <laughs> ย้อนแล้วครับ <laughs> พี่แค่เวิร์ดดีแหละอาหารสด นี่ครับหมูก็มีครับมีหมูขายด้วยนะครับ
อะไรครับ แดงสามจาน
ไปแล้วครับ ดูก่อน <laughs> โอ้ นี่ก็เป็นตลาดแห่งที่สองที่มาแวะนะครับ ได้อีก สองเจ้าเอ้ยสองคนล่ะ อยาก ไปซื้อผักเหรอ <laughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ขายน้ำแข็งนะครับ ใครที่ซื้ออาหารสดก็ ซื้อน้ำแข็งซื้อกล่องโฟมได้ครับฝั่งนู้นนะครับ